เกิดเหตุแล้วเรื่องมันเป็นมายังไงอ่ะ
กำลังถอยแฟนหนูขับรถออกมาเขาขาย gift shop อะไรพวกเนี้ยแต่เขาเก็บร้านแล้วแต่แผงเขาตั้งเอาไว้อยู่ตรงนั้นนะส่วนมันนั่งกินเหล้ากินเบียร์ตรงร้านโค้กขวามือพอดีแล้วรถเราผ่านตรงนั้น เราขยับแผงเขานิดเดียวมันบอกว่าไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับคนอื่นเขายังออกได้ทำไมมึงออกไม่ได้อ่ะเพื่อนมันที่รถโดนหนูแทงอ่ะเสื้อดำอ่ะที่ชื่อแคทอ่ะมาจับแขนอย่างนี้หนูขึงขึ้นนี้เขาไม่สื่ออะไรเขาเตรียมจะตีกันเต็มที่ให้อีแว่นมาตีหนูกับผัวจะชก อยู่ข้างผัวมันอยู่ข้างนี้แล้วผัวหนูจับกันหนูอยู่นี่ล็อกแขนหนูอยู่ข้างนี้แล้วหนูจะเอามือที่ไหนไป หนูจะเอามือที่ไหนไปแทง เสร็จแล้วพอผัวมันทำท่าจะชกนี้หนูก็เลยเอาแทงอีนี่ก่อนเพราะอีนี่จับแขนบอกหนูก่อนที่หนูจะแทงหนูบอกทำไมต้องจับทำไมต้องมาล็อกมีสิทธิ์อะไรมาจับแขนฉัน เรายังกูยังไม่จับมึงเลยหนูพูดอย่างนี้ยังไม่แม้แต่จะโดนตัวมึงเลยมึงมีสิทธิ์มาจับอะไรจับอย่างนี้เอากล้องมาดูค่ะ
ส่วนสาเหตุนี่คือแค่เราแค่ยกแผงออกเพื่อจะกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไปอะไรเรื่องอะไรกันเลยกระทบกระทั่งเลย
เคยมีปัญหากันมาก่อนไหม
ไม่เคยไม่แม้แต่จะยืนรู้คุยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เคย
มา แล้วน้องเอามีดมาจากไหนอ่ะ
มีอยู่ในรถค่ะ
อ๋อมีดในรถ
ใช่
คือวันนี้มาขายของตามปกติ
ตามปกติพี่
ขายเสร็จแล้วแล้วเราจะกลับ
เราก็จะกลับ
อ่าแล้วเหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้น
ก็ แฟนผมเป็นคนถอยรถ เขาอ่ะกลัวว่า ไอ้แผงเนี่ยจะโดนรถก็ขยับหน่อยเดียวพอยกขยับแค่นั้นแหละพี่ ที่คนเมาก็โวยผู้หญิงอ่ะโวยขึ้นมา โอ้คันอื่นเขาว่าออกกันได้ทำไมออกไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้พูดอะไรยังไงก็ เฉยๆอะพี่ไม่อยากมีเรื่องผมก็เลยเฉยไป
อืมอืม
แต่ทางแฟนผมอะมันไม่เฉยอะมันก็โมโหแค่นั้นเอง
อืมแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เขาก็ลุมเราอะ
แฟนพี่ก็เลยมาหยิบมีดในรถ
อืม
ผมอ่ะคุยกับรุ่นน้องผมเรื่องขายของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ ด้วยว่าผมอ่ะได้ยินเสียงเพื่อนผมอ่ะทะเลาะกับใครไม่รู้ผมอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนผมอ่ะทะเลาะกับใคร ผมก็เลยแบบเดินกลับไปที่โต๊ะ เดินกลับไป แล้วก็หันไปแบบมอง แล้วก็ถามว่าทะเลาะกับคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ผมก็เลยบอกว่า พี่ ผมไม่รู้หรอกนะว่าแบบ พี่จะทะเลาะอะไรกันอ่ะแต่ถ้าพี่อยู่ไม่ไหวอ่ะพี่ออกได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนเขาไม่พอใจ เขาก็ปรี่เข้ามาหาผมแล้วก็แบบวิบแวบวิบแวบวิบแวบของเขาอะผมก็ไม่ได้ฟัง เขาไม่พอใจแล้วแบบทะเลาะผมแต่ผมไม่ได้ทำร้ายเขานะผมว่าแบบเฮ้ย ไม่เกี่ยวกันคือแบบพี่ถ้าพี่ไม่พอใจพี่อยู่ไม่ได้คือพี่ออกคือทะเลาะกันแค่เรื่องตะแกรง ขวางทางรถหรืออะไรอะ
ก็คือแผงเหล็กใช่ไหม
ใช่แต่แบบ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์มันเกิดยังไง
ไอ้หลังจากนั้นอะก็คือเขาอะปี่เข้ามาเลยปี่เข้ามาเสร็จปุ๊บปี่เข้ามาเสร็จปุ๊บผมไม่ได้ผมก็อย่างเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยตลอดคือแบบ เฮ้ยพี่ผมไม่ได้อะไรพี่นะแล้วเขาก็แบบ พี่ผมก็บอกว่าพี่จะไปไหนพี่ก็ไปแล้วเขาก็เดินไปที่รถเขาแล้วเขาไปหยิบมีดมา แล้ววนกลับมา ผมไม่รู้นะว่าเขาหยิบมีดแล้วก็เดินกลับมาหาผมเนี่ยแล้วแบบแล้วจังหวะไอ้คนโดนแทงอ่ะ มันเดินออกมาหาผม เดินออกมาแล้วแบบ ก็แวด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 ของมันอ่ะคือแบบตามภาษาผมก็ไม่ได้ฟัง แล้วก็แบบจังหวะฝั่งนู้นอ่ะคือเขาก็แบบเหมือน อดทนมามากแล้วก็แบบแทงเลย
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ